ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ชุดเดือนธันวานะครับ ชุดเดือนธันวามกรานะครับ ชุดเป็นเป็นชุดรางไม้นะครับ ชุดนี้ นะครับ แล้วก็จะมาแจ้งคิวนะครับ ก็คือผมเปิดรับคิวแล้วนะครับ เปิดรับคิวแล้ว จะจะรับแต่จะรับแต่เฉพาะรางมีเนียมก่อนนะครับ ผมจะรับรางมีเนียมก่อน ครับ รางไม้ยังรางไม้ยังไม่ทันได้รับนะครับ เพราะว่า ชุดนี้ต้องเคลียร์ชุดนี้ให้หมดก่อนนะครับ จะรับแต่รางมีเนียมก่อน รางมีเนียมนะครับ เป็นรางมีเนียมของ ช่างวิษณุ ชาวเวียงนะครับ มีสี่แบบนะครับ มีสี่แบบ ก็คือ จะเปิดรับคิวรางมีเนียมก่อนรางไม้นี้ต้องต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะ เคลียร์เคลียร์ชุดนี้หมดแล้วก็สองคือไม้มันหายากนะครับ ไม้ไม้รางไม้รางนี่มันหายากค่อนข้างหายากแล้วทีนี้มันมีตำหนิเยอะนะครับ พอหาได้มาคือมันมีตำหนิเยอะนะครับ ตำหนิเยอะแล้วไม้มันมีราคาสูงด้วยนะครับ ตอนนี้คือนะครับ แล้วก็หายากนะครับเพราะเพราะว่าไอ้ตัวที่มันมี มันมีที่มันมีอยู่คือมันเป็นแบบ ตัวที่ผมไม่ได้ใช้แต่ก่อนนะครับ ที่ผมไปซื้อคือผมคัดไม่ไม่ได้ไม่ได้เอานะครับไม่ได้ไม่ได้เอา แต่ทีนี้มันไม่มีไม้มันก็ต้องจำเป็นต้องเอามาก็มันก็อาจจะมี ตำหนิเยอะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลย จะเปิดรับคิวก็รับรางมิเนียมนะครับ รางมิเนียมก่อน ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สนใจก็เป็น รางอลูมิเนียมนะครับ มีสี่แบบนะครับ ชอบแบบแข็งแรงก็คือตันนะครับ ตันเหลี่ยมตันกลมมีนะครับ แล้วก็ถ้าชอบเบาก็เป็นสเปค ไอ้สิบหกมิลรางปืนศูนย์นะครับจะนะครับ จะเป็นสเปคแบบนั้นนะครับ จะเป็นสเปคแบบนั้น ราคาเริ่มต้นรางมิเนียมนะครับ เริ่มต้นที่ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย นี่เป็นยกยิงนะครับ ยกยิง เป็นยกยิงราคา สองพันแปดร้อย ไม้ประดู่นะครับ ถ้ายกยิงนี้ราคา สองพันแปดร้อย กำคอประดู่ ราคา สามพันสามร้อย ล่องนิ้ว กำคอล่องนิ้ว สามพันห้าร้อย นะครับ มือสอด สามพันหกร้อย นะครับ ราคาที่ผมแจ้งมาต้องบวกเพิ่มค่าส่งสองร้อยนะครับ ราคานี้เป็นปีกค้างคาวนะครับ เป็นปีกค้างคาว บวกค่าส่งเพิ่มสองร้อยนะครับติด roller บวกสี่ร้อยนะครับเป็น roller ลูกปืนนะครับ ก็คือราคาจะเริ่มต้น สองพันแปดร้อย ยกยิงนะครับ รางรางจะยาวร้อยสาม ร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบ ชัก แปดสิบนะครับผม ไกจะเป็นไกฝังถ้ารางเป็นถ้ารางอลูมิเนียมไกจะเป็นไกฝังนะครับ นะเพราะว่าผมจะสั่งนายช่างวิษณุชาวเวียงแกจัดมาให้เลยนะครับ เพราะว่าของของช่าง วิษณุนี่คือมันจะมาเป็นสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรขาจับท่ออะไรนะครับเป็นปีก roller แบบนี้นะครับ มันจะใส่กันได้หมดเลยนะครับรูตรงกันเป๊ะนะครับเป็นสเปคเดียวกันหมดนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ของแกนี่เลยครับ ถ้าพี่ๆนะนะนะครับถ้าพี่ๆนะนะท่านไหนสนใจก็ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ไอ้ไลน์นะครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรอันเดียวกันเลยนะครับ โทรโทรมาได้หรือทักไลน์มาได้ส่วนมากผมแนะนำให้โทรเอ้ยให้ทักไลน์มานะครับ หรือว่าทักเป็น message Facebook มาก็ได้นะครับ message Facebook เพราะว่า เพราะว่าที่ให้ที่ทักมานี่คือมันจะมีมัดจำไว้ห้าร้อยบาทนะครับมีมัดจำห้าร้อยนะครับ แล้วก็มันจะได้เป็นข้อมูลนะครับมันจะได้เป็นข้อมูล ยืนยันนะครับว่าเผื่อ บางท่านพี่ๆนะนะโทรมาผมอาจจะไม่ได้ลงคิวสมมุติผมอยู่ที่ทำงานแบบนี้นะครับบางที ผมลืมนะครับกลับไปลืมลืมลงคิวเลยก็มีเหมือนกันนะพอถึงคิวลูกค้าทักมาผมลืมนะ ครับ ก็ทักส่วนมากแนะนำให้ทักมาดีกว่านะครับทักมา ทักไลน์มานะครับ ไลน์ก็เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะครับไลน์นะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือถ้าเป็น Facebook Message Facebook นะครับอิสระนะครับ อิสระแล้วเว้นนิดนึงอิสระเว้นนิดนึงแล้วก็ภาพนะครับ อิสระภาพนะครับผม ทักมาทางเพจจะชื่อช่างเสสกลนะครับทางเพจทักมาได้หลายช่องทางนะครับ ทักมาได้เลยนะหรืออยาก ถ้ายังไม่แน่ใจก็โทรมาสอบถามก็ได้เหมือนกันนะครับผม นะแต่ ผมจะรับแค่ตอนนี้คือจะรับแค่ พร้อมยิงรางอลูมิเนียมนะครับพร้อมยิงรางอลูมิเนียม ท้ายเป้าตอนนี้ผมก็ ยังไม้ยังไม่มีนะครับจะจะจะรับเป็นพร้อมยิงซะก่อนนะครับเพราะว่า จะรับเป็นพร้อมยิงก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาชมครับชุดนี้ก็กำลังต่อท้ายให้อยู่นะครับเพราะว่า เพราะว่าผมเคลียร์คิวงานให้หมดเลยนะครับ เคลียร์คิวงานทั้งหมดเลยมันประมาณ ยี่สิบสองท่านเอ้ยยี่สิบเอ็ดท่านนะครับแต่ยี่สิบสองลำเพราะว่ามีท่านหนึ่งสั่งสองนะ นะครับผม ก็จะมีเนี่ย ของพี่สมเกียรตินี่ นะครับกำคอนกเจ้ากำลังต่อท้ายอยู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีแฟนโทรมา ฮัลโหล เดี๋ยวเขาชี้เช็คให้ค่ะเขาว่าแบบนี้ฮะเขาตอบมาเลย อืม เขากำลังเช็คให้เมื่อกี้มันตอบมาเขากำลังเช็คให้ เออ อืม เราเช็คให้ มันมันแตกเขาก็คืนสินค้าว่าเขาตอบรับดีอยู่ร้าน เออเขาถ่ายแค่เวลาแกะกล่องแกะอย่างเขาให้ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานไว้ก่อน อืม อืมกำลังถ่ายวิดีโอ <laughs> ไลฟ์ถ่ายวิดีโอลง YouTube อยู่ อ่า พอดีแฟนโทรมา <laughs> ครับแล้วก็เป็นไอ้กำคอ กำคอยิงหนูโอ้นกเจ้าส่งนกเจ้ามันจะติดกับพี่หน่อยนะครับพี่นะที่พี่ อะไรเนาะแกสั่งมา แต่มันติดกับพี่ลายมันสวยมันเป็นลายเส้นเนี่ยเห็นไหมครับใกล้ๆดู เป็นลายเส้นนะนี่ ดูลายมีเป็นเหมือนวงตาเห็นไหม อยู่ใกล้กับพี่ลายมันสวยนะ ลายเสือนะ สวยแน่นอนครับฝั่งนี้แก่นล้วนนะฝั่งนี้จะติดกับพี่หน่อย แต่เป็นลายเสือสวย แล้วก็เป็นกำคอนี่กำคอมีตา มีตา กำลังต่อท้ายแกนเย็นนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมครับ ผมก็ทำคนเดียว นี่ครับที่กองเบลอ <laughs> ดูนะครับนี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะเกียร์แล้วก็ต่อท้ายนะ ต่อท้ายพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะขัดได้ขัดขึ้นรูปครับผม ได้ขัดขึ้นรูปพรุ่งนี้นะครับตั้งยี่สิบกว่าท้ายเนี่ย น่าจะได้ประมาณสิ้นเดือนนะครับนะ น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับสิ้นเดือน ต้องอัปเดตให้ลูกค้าชมเรื่อยๆนะครับไม่มีก็ต้องได้อัปเดต เพื่อลูกค้าบางท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รอชมผมอยู่นะครับก็ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ชอบในผลงาน นะครับ ชอบในชอบในผลงานของผมนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับผม นะครับก็ผมก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากจะจองคิวรางอลูมิเนียมนะครับ อยากได้รางอลูมิเนียมนี่คือรอน เสร็จชุดนี้สมมติชุดนี้ผมส่งเดือนสิ้นเดือนมกรา ก็คือ กุมภานะครับ ถ้าถ้าสั่งตอนนี้ก็คือสิ้นเดือนกุมภาได้นะครับสั่งสั่งสั่งตอนนี้ก็คือสิ้นเดือนกุมภาได้ของเลยนะครับรางอลูมิเนียมไม่แน่อาจจะเร็วกว่านั้นเพราะว่า คิวผมเพิ่งผมยังไม่มีนะครับคิวยังไม่มีนะ นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตให้ใหม่ครับผม สวัสดีครับ